นิยายเสียงเรื่อง พระสนมท้ายวัง ประพันธ์โดย เจ้าหญิงเหมัน พากย์เสียงโดย Phimphisa พระสนมท้ายวัง บทที่ 4 ซือซือไม่ค่อยคุ้นชินเวลามีคนเรียกนางว่าพระสนมตง เสี่ยวผิงและหมินมินยังคงเรียกนางว่าคุณหนูและไม่ใช้ราชาศัพท์กับนาง แต่เสี่ยวหยาเรียกนางว่าพระสนมตงและใช้คำราชาศัพท์กับนางทุกคำ แม้นางจะบอกแล้วว่าให้พูดธรรมดากับนางก็ได้ ซือซือมองนางกำนัลทั้งสามของนางที่วิ่งไปวิ่งมาทำความสะอาดตำหนักแล้วก็รู้สึกสงสารอยู่ไม่น้อย นางจึงเดินมาหยิบไม้ขนไก่ตั้งท่าจะช่วยทำความสะอาดอีกแรง แต่เสี่ยวหยากลับถลาเข้ามาพร้อมร้องเสียงสูงว่า พระสนม นางแย่งไม้ขนไก่ไปจากมือของซือซือแล้วเอ่ยว่า จะทำอะไรนะเพคะ ก็ทำความสะอาดไง ไม่ได้นะเพคะ พระองค์เป็นถึงพระสนมจะมาทำงานของบ่าวได้อย่างไรกัน ซือซือมองใบหน้าหวานของเสี่ยวหยาที่ดูขึงขังอย่างหาได้ยาก ก็หลุดหัวเราะออกมา มากกว่านี้ข้าก็เคยทำมาแล้ว เจ้าถามเสี่ยวพิงได้ เสี่ยวพิงที่กำลังกวาดพื้นอยู่พยักหน้าส่งมาให้ เสี่ยวหยามีสีหน้างงงวยหนักกว่าเดิม เด็กน้อย ข้าเดินทางทำการค้ามากว่า8 ปี ไปมาแล้วทั้งมหาสมุทร ทะเลทราย ทุ่งหญ้า ลำบากกว่าการปัดฝุ่นมากนะ จริงหรือเพคะ ซือซือที่ยังไม่ทันได้ตอบคำถามของเสี่ยวหยา หมินหมินก็โพล่งขึ้นมาว่า จริงสิ คุณหนูของเราน่ะ แต่ก่อนผิวขาวเนียนละเอียด แต่ดูตอนนี้สิ ตากแดดตากลมจนผิวคล้ำไปหมดแล้ว คนที่โดนว่าตัวดำได้แต่ปลายตามองสาวใช้ ไม่อยากจะไปโต้เถียงกับนางต่อ เพราะที่นางพูดมา ก็จริงอยู่ เย็นวันนั้นหลังกินอาหารเสร็จ ซือซือก็ให้คนไปเรียกหัวหน้าแม่ครัวมาหานาง อาหารที่ส่งมายังตำหนักของนางมาจากโรงครัวที่3ซึ่งไม่ใช่ห้องเครื่องหลวงที่ทำอาหารให้สมาชิกของราชวงศ์เสวย ห้องเครื่องหลวงอยู่ไกลเกินไป กว่าอาหารจะส่งมาถึงก็เย็นชืดหมดแล้ว นางจึงได้กินอาหารที่โรงครัวที่3ซึ่งเป็นโรงครัวที่ทำอาหารให้คนที่ทำงานอยู่ท้ายวังแทน อาหารที่นางได้กินส่วนใหญ่เป็นของพื้นๆไม่หรูหรา เพราะโรงครัวที่3จะได้แต่วัตถุดิบราคาถูก ต่อให้ทำออกมาดีอย่างไรก็ทำได้จำกัดอยู่เพียงอาหารง่ายๆเท่านั้น ซือซือรู้ว่าเสี่ยวผิงและหมินมินชอบไปหาข่าวแถวๆโรงครัว เพราะมีนางกำนัน ขันที และองครักษ์ไปกินอาหารที่นั่นกันเยอะ นางอยากให้เสี่ยวผิงเข้าออกโรงครัวได้ง่ายขึ้น วันนี้จึงตัดสินใจเรียกหัวหน้าแม่ครัวโจมา เมื่อหัวหน้าแม่ครัวโจมาถึงใบหน้าอวบอูมที่ปกติจะแดงปลั่งบัดนี้ซีดขาวเหมือนก้อนแป้งซาลาเปา นางคิดว่าจะต้องโดนพระสนมเรียกมาตำหนิเป็นแน่แต่กลับต้องอ้าปากค้างเมื่อซือซือเอ่ยว่า อาหารที่เจ้าทำอร่อยมาก หัวหน้าแม่ครัวโจแม้จะมีข้อจำกัดเรื่องของวัตถุดิบแต่ซือซือก็ดูออกว่านางตั้งใจทำอาหารมากจึงคิดจะเรียกมาชื่นชมและให้รางวัลซะหน่อย นางเป็นคนค้าขายจึงมักจะชื่นชมคนที่ขยันทำงาน เอารางวัลให้นาง ซือซือหันไปสั่งหมินหมินซึ่งสาวใช้คนสนิทก็นำถุงใส่เงินออกมาให้หัวหน้าแม่ครัวโจ2ถุงถุงหนึ่งให้นางและอีกถุงหนึ่งให้นางนำไปแจกจ่ายลูกน้องของนางอีกที หัวหน้าแม่ครัวโจที่ไม่เคยได้รับรางวัลจากเจ้านายมาก่อนนางก้มกราบดีใจจนน้ำตาไหลพรากจนซือซือต้องรีบเรียกให้ลุกขึ้น หัวหน้าแม่ครัวโจกลับไปพร้อมกับบอกว่าหากพระสนมต้องการอะไรให้บอกนางได้หรืออยากกินอะไรเวลาไหนนางจะรีบนำมาให้ทันที หลายวันต่อจากนั้นเสี่ยวผิงและหมินหมินก็เข้าออกโรงครัวได้อย่างสบายขึ้นหมินหมินที่เป็นคนอัธยาศัยดีตอนนี้ทำความรู้จักกับเหล่านางกำนันขันทีที่ประจำอยู่ท้ายวังจนเกือบหมดทุกคนแล้ว นางเล่าให้ซือซือฟังว่ามีแม่ครัวน้อยนามว่าเสี่ยวจูเป็นเด็กที่รู้ไปหมดทุกเรื่อง ไม่รู้เพราะความเป็นเด็กหน้าตาใสซื่อหรือเป็นความสามารถพิเศษของนาง นางถามอะไรใครก็มักจะเล่าให้นางฟังไปซะหมดไปไปมามาก็เลยกลายเป็นคนที่รู้เรื่องในวังหลวงเยอะมากทั้งเรื่องของคนเล่าโดยตรงหรือได้ยินมาจากคนอื่นอีกที นางล้วนรู้หมด แต่เพราะนางเป็นเด็กดีจึงไม่เคยเอาเรื่องที่ได้ยินไปเล่าให้ใครฟัง จนมีอยู่วันหนึ่งนางมาสะกิดเตือนหมินหมินบอกว่าคนของพระสนมจินแอบยักยอกเงินเบี้ยหวัดของพระสนมตง เด็กน้อยไม่รู้ว่าพวกนางรู้เรื่องนี้กันดีอยู่แล้วจึงอยากจะบอกด้วยความหวังดีว่า เงินที่พระสนมควรได้มีมากกว่านั้นหมินหมินตกใจมากที่เสี่ยวจูรู้เรื่องนี้ได้ เสี่ยวจูบอกว่านี่เป็นความลับแต่นางเห็นว่าพระสนมตงเป็นคนดี ดีต่อคนครัวของโรงครัวที่สามมากจึงคิดว่าควรบอก ซือซือจึงไปขอตัวเสี่ยวจูมาจากหัวหน้าแม่ครัวโจซือซือบอกกับนางว่าอยากได้คนมาทำของว่างให้กินที่ตำหนัก อยากกินเมื่อไหร่จะได้ไม่ต้องรอโรงครัวที่สามทำให้ เห็นว่าเสี่ยวจูเป็นเด็กดีขยันขันแข็งนางจึงเลือกรับเสี่ยวจูเข้าตำหนัก แน่นอนว่าหัวหน้าแม่ครัวโจยินดียิ่ง เสี่ยวจูมีรูปร่างที่สูงเพรียวใบหน้ายาวแต่ติดจะผอมแห้งไปหน่อย อายุเพียง13ก็สูงเกินศีรษะของซือซือไปคืบหนึ่งแล้วแต่ซือซือก็เตี้ยกว่าหญิงสาวคนอื่นอยู่มากเสี่ยวจูจึงไม่ถือว่าสูงมากมายอะไร ซือซือบอกกับเสี่ยวจูว่านางไม่ค่อยชอบกินขนมในช่วงเช้าถึงบ่าย ดังนั้นเสี่ยวจูสามารถออกไปเที่ยวเล่นที่อื่นได้อย่างอิสระ แล้วค่อยกลับมาตำหนักในตอนเย็น หลังจากกลับมาแล้วก็ให้ไปรายงานกับหมินมินว่าวันนั้นนางทำอะไรบ้าง เสี่ยวจูเป็นเด็กที่ดึงดูดความลับได้อย่างน่าประหลาด นางออกไปเที่ยวเล่นอยู่ครึ่งวัน กลับมาก็มีเรื่องของตำหนักต่างๆมาเล่าให้หมินมินฟังได้ทุกวัน หลังจากวันที่3ที่เสี่ยวจูเข้ามาอยู่ในตำหนัก ซือซือจึงได้รู้ว่าไม่มีคำสั่งยกเว้นการถวายพระพรเช้าสำหรับนาง ไทเฮาส่งขันทีมาเรียกตัวนางไปเข้าเฝ้าตั้งแต่3วันก่อน แต่นางกลับไม่เคยได้พบแม้แต่เงาของขันทีผู้นั้น ต้องรอให้ผ่านไปครึ่งเดือน เจ้าจึงจะยอมมาพบข้า ไทเฮาอี้เหรินกล่าวพลางจิบชาโดยไม่ยอมมองหน้าซือซือ หม่อมฉันขอพระราชทานอภัยโทษเพคะ แต่กงกงบอกหม่อมฉันว่าไทเฮาทรงละเว้นการถวายพระพรเช้าของหม่อมฉันจริงๆเพคะ กงกงคนนั้นชื่ออะไรล่ะ ซือซือที่นั่งคุกเข่าอยู่บนพื้นที่ทั้งชื้นและเย็นก้มหน้ากัดฟันนิ่ง นางไม่ได้ถามชื่อกงกงผู้นั้นไว้ เขามาเพียงครู่แล้วก็จากไป หลังจากนั้นก็ไม่เคยโผล่หน้ามาที่ตำหนักเหลียนฮวาอีกเลย ข้าว่าเจ้ากำลังอ้างไปเรื่อยมากกว่า ใครมันจะกล้าทำถึงขั้นนั้นกัน ไทเฮาปลายตามองหญิงสาวตรงหน้าก่อนเอ่ยต่อว่า ข้ารู้ว่าเจ้าอยู่ไกล หากเจ้าขี้เกียจมาก็ควรบอกข้าดีๆแต่แรก ซื่อๆสูดหายใจเข้าเพื่อระงับโทสะแล้วตอบว่า หม่อมฉันไม่เคยคิดเช่นนั้นเลยเพคะ เจ้าคิดหรือไม่คิดก็ช่างเถอะแต่กฎย่อมเป็นกฎ เจ้าทำผิดข้าก็ต้องลงโทษตามกฎของวัง เจ้าไปคุกเข่าสำนึกผิดที่หน้าตำหนักข้า รอจนฟ้ามืดแล้วค่อยกลับ เซียวพิงและหมินหมินที่ยืนรออยู่ด้านข้างของซือซือมองหน้ากันอย่างเป็นกังวล นั่นเท่ากับคุกเข่านานครึ่งวันเลยนะ ขอบพระทัยไทเฮาที่ทรงเมตตา ซือซือกล่าวเสียงเรียบพร้อมย่อตัวถอนสายบัว ก่อนจะเดินออกไปคุกเข่าอยู่ตรงลานหน้าตำหนักเหิงซิงของไทเฮาหมินหมินที่เดินตามหลังมาพร้อมกับเสี่ยวผิง กล่าวกับซือซืออย่างร้อนใจ คุณหนูทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะเจ้าคะ ซือซือตอบกลับเสียงดุหมินหมินสำรวมหน่อย สาวใช้คนสนิทจึงจำต้องตอบเสียงอ่อยกลับไปว่า เจ้าค่ะหมินหมินและเสี่ยวผิงที่กะจะยืนอยู่เป็นเพื่อนซือซือกลับถูกนางไล่กลับตำหนักไปก่อนจนกระทั่งตะวันใกล้ลับขอบฟ้าสาวใช้คนสนิททั้งสองก็กลับมาที่ลานของตำหนักไทเฮาทั้งคู่เบิกตาโตอย่างตกใจเมื่อเห็นร่างที่ไร้เรี่ยวแรงของซือซือล้มพับลงไปกองอยู่บนพื้นต่อหน้าต่อตา คุณหนู คุณหนูท่านฟื้นแล้ว เกิดอะไรขึ้น ซือซือถามขณะพยายามเปิดเปลือกตาขึ้นสู้กับแสงสว่างจ้าจากหน้าต่าง ไม่นานภาพตรงหน้าก็ชัดเจนขึ้น นางเห็นหมินหมินที่ยื่นหน้าเข้ามาใกล้ ด้านหลังนางมีเสี่ยวผิง เสี่ยวหยา และเสี่ยวจูล้อมอยู่รอบเตียง หัวของนางหนักอึ้งจนรู้สึกเหมือนจะยกไม่ขึ้น จึงได้แต่นอนฟังหมินหมินพูดต่อไปว่า ท่านคุกเข่าจนหมดสติไป บ่าวเรียกหมอหลวงมาตรวจท่าน เขาบอกว่าท่านเหนื่อยเกินไป พักผ่อนแล้วก็จะดีขึ้น แต่เมื่อคืนท่านมีไข้ บ่าวไปเรียกหมอหลวงอีกรอบก็ไม่มีใครมา บ่าวกับเสี่ยวหยาจะได้แต่เช็ดตัวให้ท่านทั้งคืน ตอนนี้ท่านฟื้นแล้วบ่าวค่อยเบาใจ ท่านต้องการอะไรหรือไม่ ท่านหิวน้ำหรือว่าหิวข้าวหรือยัง ซือซือที่โดนถามมาเป็นชุดตอบกลับไปยิ้มยิ้มว่า น้ำก็พอ มินมินจึงไปรินน้ำชามาให้นางดื่ม พอเข้ายามอู่นางก็รู้สึกว่าอาการป่วยดีขึ้น แต่คนอื่นไม่รู้ว่านางป่วย โรงครัวจึงยังทำอาหารแบบเดิมมาให้ มินมินจึงได้สั่งเสี่ยวจูให้ต้มข้าวต้มให้นางแทน หลังจากนั้นนางก็นอนหลับเป็นตาย ตื่นขึ้นมาอีกทีในยามโย จึงได้รู้สึกว่าสมองปลอดโปร่งขึ้น การป่วยครั้งนี้ทำให้ซือซือเริ่มคิดถึงชีวิตในอนาคตของนางในวังหลวงแห่งนี้มากขึ้น คำศัพท์ในบท 1. ยามอู่ คือเวลา 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา59 นาที 2. ยามโย คือเวลา 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา59 นาที